76
ก็คือเป็นวรรคไหม
657 657สิล่ะ
เออ657 657ไปเลยอ่ะแอนนาลองนี่
นี่เหรอ เอาผิดเนี่ย
เฮ้ยเราต้อง อุ้ย
แล้วอันนี้คืออันนี้ไม่ต้องไข่เหรอ
นี่ได้ยินว่าเลยวะพี่บา
เปิดไหม
เปิดเลยค่ะ
ไอ้เฮ้ยแอนนารับโทรศัพท์
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฉี่แตก
ที่โทรศัพท์มีไฟฉายเปล่า
อ๋อมันเป็นไฟ อุ้ยเราต้องดับไฟป้าเราต้องดับไฟก่อนปะ
เราต้องดับไฟต้อง
อ๋อแล้วเราต้องไปส่องที่หน้าเปล่า
อ๋อหนูจำได้แล้วที่อันนั้นไง
เป็นตำแหน่งที่มันไม่ซ้ำกันตืดอย่างนี้
ลองส่องประตูนี้ในประตูมีอะไรป่ะ
ไม่เอา ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่มันนอกประตูมันจะเห็นได้ยังไงอ่ะ
ไม่มี
นี่ว่าเราต้องไขปริศนาอันนี้แหละแต่แค่เราไม่รู้ว่ามัน
มันคืออะไรอ่ะ
จะมันที่หายถูกไหม ได้แล้วนี่ไง
เรา
แต่กดอะไรอ่ะ
ประตูเปิดเปล่าประตูเปิดเปล่า
อุ้ยอะไรอุ้ยเราลองต้องลองเปิดประตูป่ะหรือ
อันนู้นอันนู้นอันนู้น
โอ๊ย
ไม่ได้
ประตูนี้เหรอประตูออกเหรอ มันไม่น่าจะใช่เปิดประตูป่ะมันน่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่หนูขอเอง
หรือว่าส่องในนี้ป่ะ
เออใช่ใช่
อ๋อดูเห็นแล้วดูโอ๊ยแม่
อุ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวเราตรงนี้
โอ้โห นี่ไงแล้วนาก็ไขประตู
ใช่ห้องนี้เปล่าห้องนู้นเปล่า
แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหน
อุ้ยเหลือ29 นาทีนะ เราจะเอา25ไม่ใช่หรอ
ลองบิด
เราถีบเลยมาล่ะ
ไม่ได้เลยมันไม่มีได้จริง
เหมือนเราลองมาหมดทุกอันแล้วปะ
Hello.
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีรหัสมันมีรหัสมันมีรหัส
ลองสำรวจก่อนลองสำรวจก่อนในห้องมีอะไรหรือเปล่า
นี่เขาเขียนอยู่ไม่มี ไม่มี อยู่ใต้นี้อุ้ยแต่เมื่อกี้ไม่เหมือนมีอะไรกระพริบ อุ้ยเนี่ยเมื่อกี้